สวัสดีตอนเช้าวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้เวลา สี่นาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ก็รายงานสภาพอากาศนะครับ บริเวณศูนย์ราชการเชียงใหม่นะครับ วันนี้ตอนเช้าก็น่าจะมีฝนตกสู้นะครับ แล้วก็ เอ่อน่าจะทรงๆเกือบๆทั้งวันนะครับ ผมดูข้อมูลจากพยากรณ์อากาศ แต่ว่าตามสภาพความเป็นจริง เราก็คงจะต้องดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับท่านใดที่มาติดต่อธุระที่ศูนย์ราชการเชียงใหม่ก็ เอ่อเตรียมร่มนะครับ แล้วก็จอดรถในที่ที่คิดว่าปลอดภัยนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดจะมาติดต่อแล้วเอ่อที่จอดรถมันไม่เพียงพอใช่ไหมฮะ จะต้องไปจอดใต้ต้นไม้ก็ระวังเอ่อต้นไม้หักโค่นหรือว่ากิ่งต้นไม้มาโดนด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เป็นชาวเชียงใหม่นะครับ วันนี้นอกจากในบริเวณเส้นโชตนาหรือว่าเส้นรอบๆนะครับ การเดินทางในตัวเมืองนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงว่าเอออ่ะโอเค ฝนตกถนนลื่นไหมนะครับ ท่านใดที่เป็นนักท่องเที่ยว ถ้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยเช่นกันนะครับ ท่องเที่ยวได้อย่างเอ่อมีความสุขนะครับ แล้วก็ได้รับประสบการณ์ดีๆในการมาทริปนี้นะครับอ่ะโอเค ผมเล่าเป็นข้อมูลเอาไว้นะครับ แล้วก็วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมครับ เป็นเดือนที่อีก ไม่ถึงสามเดือนนะครับ เราก็จะขึ้นสู่เดือนใหม่ ขอให้ทุกท่านมีเดือนที่ดีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำทุกอย่างสำเร็จ ร่ำรวยเงินทองความสุขและมิตรภาพนะครับ สุขภาพแข็งแรงด้วย เอาละครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ ในสภาพอากาศหรือว่ามีเอ่อข่าวคราวที่น่าสนใจในเชียงใหม่ ผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเช้านี้ครับ สวัสดีครับ